ขอบคุณค่ะ
ทิ้ง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
น่าทิ้ง อืมนะครับ อืมเอานมหล่น
เก็บเก็บเก็บ
เก็บนม
เก็บนม ใส่ปากต่อ อร่อยเลย อร่อยเลย
ทิ้งทิ้ง
แอะแอะแอะแล้วไม่เอาแล้ว
ไปไหนไม่รู้วิ่งไปนู่น อุ้ย เกือบมองเว้ยมองหาเว้ย มองหาที่หล่นไปไหนนี่หาเนี่ย หันหามองหา หาใหญ่ ไม่มีแล้วหนูเว้ย อ้าวมีด้วยเหรอ
อุ้ย
เฮ้ยมีเว้ย
มีด้วย
หาเจอเว้ย
โยนไปตอนไหนอ่ะ
มีอีกเหรอ
ไหน มันมัน
เฮ้ยมีอีกเฮ้ยโอ้ย
น้องมันหล่นไปใต้นั้นหลายอันนะ
มันหล่นหลายอันโอ้โหเห็นสองอันเลยอ่ะลุกขึ้นลุกขึ้นอ่ะลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น โอ้โหเห็นได้ไงเนี่ย สารนั่งไปเอามาเนี่ยรู้เนี่ย ป้ายังไม่เห็นเลยเนี่ย อืม เดินอะไรมันหายอยากเลยใช่ไหมนอน อืมเดินไปเดินไปให้ หายอยาก อืมไปไปเดินไปเรื่อย เดินหายอยากเลยนะ
มานี่มานี่แล้ว นี่มาป้อนหมามีหน่อยเร็วมัมมัมมัมมามีให้มัมมัมมั่งเร็ว เดี๋ยวมานี่แล้ว
ลงลง
เดี๋ยวมานี่เร็ว มามา go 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 go
ดื่มน้ำให้พอ เอาทิ้งเลยหนูกินน้ำบ้างดีกว่าปะ ไปกินน้ำบ้างไปแม่แม่น้ำมาลุกไป เดินแม่น้ำดีไปเดินน้ำแม่แม่น้ำดีไป อันนี้นี่แม่น้ำแม่น้ำแม่น้ำดีกว่า